สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ทำกินเที่ยว by เวเดวีนะครับ วันนี้จะมาบอกสูตร หนึ่งหมื่น sub ไวๆนะครับ ยอดผู้ติดตามเพิ่มนะครับ ตามนี้เลยมี AdSense ด้วย อันนี้ได้มาประมาณ สี่ห้า เดือนแล้ว เส้นทางสู่ความสำเร็จนะครับสองแบบนะครับ อ้าวอะไรตก รูปมา เราก็เปิดช่องก่อนอันดับแรก เราก็สั่งหนังสือเล่มนี้มาอ่านนะครับ อ่านไม่หมดหรอก มันจะมีวิธีบอก ขั้นตอนการทำช่องต่างๆนะครับ ช่อง YouTube ของเรา เริ่ม เริ่มให้เล็กก่อนนะครับ ค่อยขยายอุปกรณ์อะไร เนื้อหานี่สำคัญมาก โทรศัพท์มือถือก็ทำได้นะครับ เปิดช่อง การสร้างแบรนด์นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ สั่งมาได้ YouTube Startup นะครับ ของเขา หนึ่งร้อยหนึ่ง เรื่องที่ ยูทูบเบอร์ต้องรู้นะครับ ใครที่ยังไม่ก็หามาอ่านในช่องเขาก็มีอยู่นะครับ มีคอร์สมีอะไรอยู่ ดีอยู่ครับ แนะนำ วิธีการตั้งค่าช่อง ตั้งเปลี่ยนรูปเปลี่ยนอะไรนะครับ เทคนิคการตั้งชื่อ แนวทางการทำคลิปนะครับ ให้ผ่านกฎนะครับ ซื้อมาอ่านได้นะครับ ถ้าอ่านเล่มนี้รู้เรื่องแล้ว คุณก็จะได้อันนี้ตามมา ในไม่ช้านะครับ อันนี้ไม่ได้มาโปรโมทช่วยเขานะ ผมก็ซื้อมาอ่านเหมือนกัน ตอนแรกก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับ ทำไปเรื่อย คนดูน้อยไม่เป็นไรครับ เราก็ลงคลิปบ่อยๆนะครับ ให้ช่องเราเป็นปัจจุบันมากที่สุดนะครับ มาแนะนำหนังสือให้อ่านนะครับ มันก็มีคอร์สแบบ เอ่อ เป็น อะไรล่ะ อีบุ๊กเหรอ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์เหรอครับ เราก็สามารถอ่านใน โน้ตบุ๊กหรือมือถือเราก็ได้นะครับ สะดวกสบายดีอยู่นะครับ ก็ทำช่อง ให้มันมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มี หนึ่งร้อย เหรียญขึ้นไปเราก็จะได้รับเงินนะครับ เงินจาก YouTube นะครับ ถ้าครบ หนึ่งร้อย เหรียญเขาก็จะโอนเข้าบัญชีของเรานะครับ ที่กรอกไว้ ในนี้มีบอกหมดทุกขั้นตอนเลยนะเพื่อนๆดีมากครับหนังสือเล่มนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ มาพูดคุยให้ฟังเฉยๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ นี่ไปขูดหินปูน ซื้อซื้อเครื่องมาทำเอง สองร้อย กว่าบาท นี่ แต่ก่อนฟันผมมันจะเป็นคราบสีดำๆใช่ปะครับ เป็นคราบพวกกาแฟพวกอะไรกาแฟแล้วก็บุหรี่นะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ส่วนมากจะเป็นแพลตฟอร์มจะจะลงเฉพาะ YouTube นะครับ YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ Facebook ก็งูปลาปลาอยู่ตอนนี้ยังไม่ผ่านกฎอะไรเลยสักอย่างนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เจอกันวิดีโอหน้าเอาสั้นๆพอนะครับ วันนี้มาแนะนำเพื่อนๆเฉยๆครับ ใครที่ผ่านกฎแล้วก็ยินดีด้วยครับร่วมสร้างรายได้จากโลกออนไลน์ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ